สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะครับผมเจ้า Fortuner TRD หนึ่ง นะครับผมตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับผมมาในสีขาวมุกนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผมพร้อมกับอุปกรณ์แต่งนะครับดุดันรอบคันเลยทีเดียวนะครับผมด้านหน้านะครับที่เปลี่ยนนะฮะก็จะเป็นตัวกันชนหน้านะครับที่มาพร้อมกับตัวสีโรงงานนะครับเป็น part อะไหล่แท้นะครับผมพร้อมกับตัวเบ้าไฟตัดหมอก TRD หนึ่ง นะครับผมช่องลมนะครับผมเป็นของ TRD หนึ่ง แบบรังผึ้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับด้วยกระจังหน้านะฮะทรงพาโดนะครับผม เป็นซีซี่แบบนี้นะฮะให้ความดุดันนะครับ อาอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับตัวคิ้วไฟหน้านะครับ part อะไหล่แท้สีดำเงาแบบนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมโลโก้ฝากระโปรงหน้านะครับด้านบนนะครับเป็นโลโก้ part อะไหล่แท้สีดำเงาอีกเช่นกันนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับก้านกระจกแบบ sequential light นะครับแล้วก็ครอบกระจก part อะไหล่แท้ดำเงานะครับผม มาพร้อมกับตัวมือเปิดนะครับ part อะไหล่แท้ดำเงานะครับทั้งสี่ประตูเลยทีเดียวนะครับผม ก็ในส่วนของด้านหลังนะครับมาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับ TRD หนึ่ง นะครับผมด้านล่างนะครับก็จะเป็น สีสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมในส่วนของตรงกลางนะครับ จะเป็นตัวคิ้วนะครับผมคิ้วท้าย TRD สอง นะครับสีดำเงานะครับผมตัวอักษรโครเมียมรมดำนะครับ part อะไหล่แท้นะครับพร้อมกับตัวโลโก้แก้วด้านหลังด้วยนะครับผม ท่านใดที่อยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะ ไม่อยากจะเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายใหม่นะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดเวอร์ชันเป็น GR ตัว TRD นะครับ TRD หนึ่ง แบบนี้ได้นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวกันชนหน้านะฮะก็จะดูสปอร์ตนะครับมากกว่าตัว standard นั่นเองนะครับผมท่านใดที่สนใจติดตั้งก็ติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ